คนที่มีศีลมีธรรมพระธัมโมเวรคติธรรมจาริงเนาะ ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมแต่คนที่ไม่ไม่ประพฤติธรรม ถึงจะมีพระมีเหรียญมีตะกรุดที่เหนียวคงกระพันก็เอาไม่อยู่ เพราะว่าเขาไม่รักษาศีลรักษาธรรมนั่นเอง แต่พวกเจ้านี่อยู่กับหลวงปู่มานานแค่ทำบุญแค่ถวายภัตตาหารเอออย่างนี้นะจิตของพระพุทธเจ้าเนี่ยเราอยู่ใกล้เนี่ยนะ อ่า สามารถแปลสภาพเราเนี่ยนะกลายเป็น กาย กายเนื้อกายหยาบเรากลายเป็นแก้วได้นะ อ่าอยู่ใกล้พระเจ้าพระอรหันต์นี่ ที่เราอุปถากพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่เขาอยู่กับหลวงปู่วิริยังมานานนะ แต่ไม่รู้มันดำเข้าไปในกระดูกเลยหรือเปล่าเขาไม่รู้ <laughs> พูดเล่นขาวทุกคนนั่นแหละ ขาวทุกคน นี่คืออยู่ใกล้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านจะแผ่พลังแห่งวิมุตติออกมา พอออกมาออกมาปุ๊บก็ฟอกพวกเราไปด้วย เย็นจิตเย็นใจ เนี่ยเย็นจิตเย็นใจมีความสุขและจิตใจผ่องใส แต่ทางที่บอกแล้วเงินมึงไม่ต้องเอามาให้กู เอา ตั้งอกตั้งใจทำคุณงามความดีทำบุญทำทานนี่ทำไป ทานที่เป็นให้พละพลังให้สมอง ให้กำลังเป็นทานไม่ต้องให้วัตถุไม่ต้องให้ปัจจัย นะ ให้มีความสุขกันในการ บุญใครทำบุญคราวนี้เสร็จแล้วทุกคนจะรวยพันล้าน แต่ต้องนั่งสมาธินะนั่งสมาธิเชื่อมตัวมีพระคำข้าวมีพระคำหมากมีพระอะไรก็ช่าง ที่ของภูเพชรหรือของวัดหลวงพ่อสด ของ หลวงปู่ หลวงปู่ของปู่หลวงปู่เราก็ได้หลวงปู่วิริยังก็ได้สามารถเชื่อมโลกุตระได้ ทีนี้สามารถเชื่อมโลกุตระได้ปุ๊บเจ้าเข้าไปในสมาธิเอาเชื่อมไปที่องค์พระแล้วฟึบขึ้นไปข้างบน ทำไมตอนนี้อาจารย์ดังเพราะอะไรด็อกเตอร์ มันชื่ออะไร ด็อกเตอร์อะไรที่มันชอบสัมผัสพระนะ รอบทิศ อ่าด็อกเตอร์รอบทิศมันชอบสัมผัสพระ ทีนี้พอเขาพวกนั้นมันมาที่ภูเพชรมันก็เลยเอาพระนี่ไปให้ด็อกเตอร์รอบทิศนี่เช็ค อ่าพอเช็คปุ๊บมันก็โอ้โหพระนี่องค์เล็กๆจะเมตตามหาลาภก็ได้จะนั่งเหนียวคงกระพันก็ได้จะเอามานั่งสมาธิก็ได้ เข้าฌานเข้าสมาบัติเข้านิพพานก็ได้พอนั่งไปปุ๊บทะลุไปอีกโลกหนึ่งเลย <laughs> แล้วแต่มึงนะเว้ยมึงจะไปไหน <laughs> นั่งไปจนถึงโลกุตระนิพพานเลยนะ นั่งไปจนถึงโลกุตระนิพพานในขณะที่นั่งไปที่โลกุตระนิพพานนั่นแหละ ก็จะไปถึงสมบัติพระเจ้าจักรพรรดิ พอไปถึงสมบัติพระเจ้าจักรพรรดิเจ้าก็อธิษฐานเลยข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้อุปถากหลวงปู่ครูบาอาจารย์อุปถากพุทธศาสนามานี่หลายปีแล้วทำไมถึงไม่เห็นรวยเลย <laughs> ขอทรัพย์ให้ข้าพเจ้าขอรหัสหน่อย เทวดาที่เฝ้ารหัสปู่โสมที่เฝ้ารหัส พระเจ้าจักรพรรดิที่เฝ้ารหัสขอรหัสให้ข้าพเจ้าหน่อยกดจึ๊บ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 เลยกลับมาพันล้าน อันนี้คือวิธีห้อยพระ <laughs> ห้อยพระแล้ว ท่านเลยบอกว่าใครที่อุปถากพระ ดูแลพระเจ้าพระสงฆ์ดูแลพุทธศาสนานั่งสมาธิเชื่อมกับพระแล้วเชื่อมที่โลกุตระแล้วไปถึง ขุมสมบัติคลังสมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิแล้วกดรหัสเลยขอรหัสเลย ทุกคนจะมีรหัสส่วนตัวของแต่ละคน พอได้รหัสปุ๊บก็กดเลยปุ๊บทีนี้กลับมาพันล้าน ท่านบอกอาจารย์อย่างนั้นแต่มึงทำได้หรือเปล่าเรื่องของมึง <laughs> นะ พระบอกอาจารย์อย่างนั้นแต่มึงจะเข้าถึงพระหรือเปล่าเรื่องของมึง <laughs> นะถ้ามึงนั่งสมาธิจนเข้าถึงพระปุ๊บแล้วเชื่อมได้ปุ๊บพันล้านแน่นอน